วันเขมรลอบกัดผบ.ทบ.สั่งด่วนทุกหน่วยเตรียมปะทะทุกพื้นที่หลังส่งกำลังพลช่วยน้ำท่วม ในขณะที่กองทัพทุกเหล่าส่งกำลังพลและสิ่งอำนวยความสะดวกจำนวนมากลงภาคใต้เพื่อไปช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมก็เกิดการตั้งคำถามด้วยความเป็นห่วงของคนไทยอีกส่วนหนึ่งว่าแล้วมาทั้งเรือรบทั้งเครื่องบินรบขนาดนี้ชายแดนจะมีใครดูแลไหมเพราะว่าตลอดทั้งวันฝั่งกัมพูชาได้ลือกันสนั่นว่าได้เวลาเข้าตีแล้วเพราะว่าตอนนี้พวกเสียมกำลังแย่เอาง่ายๆก็คือพยายามจะเล่นทีเผลอหมาลอบกัดตามนิสัยของพวกละแวกอะไรแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชมแต่บอกเลยนะคะว่าหายเป็นห่วงกันได้เพราะว่าล่าสุดเมื่อเวลาประมาณบ่าย 3:30 นของวันที่ 25 พฤศจิกายนทางด้านพลตรีวินไทยสุวารีเลขานุการกองทัพบกโฆษกกองทัพบกเปิดเผยว่าหลังจากที่พลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ผู้บัญชาการทหารบกได้กลับจากการประชุมเร่งด่วนร่วมกับนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีรวมทั้งผู้บัญชาการทางทหารและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อติดตามสถานการณ์และแก้ไขปัญหาอุทกภัยในพื้นที่ภาคใต้ที่ทำเนียบรัฐบาลพลเอกพนาได้เป็นประธานการประชุมหน่วยขึ้นตรงกองทัพบกครั้งที่ 2/2569 โดยในเรื่องของสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาซึ่งยังคงมีเหตุการณ์อย่างต่อเนื่องผู้บัญชาการทหารบกได้กำชับให้กองกำลังป้องกันชายแดนกองทัพภาคที่ 1 และ 2 เตรียมความพร้อมของกองกำลังในทุกพื้นที่ให้สามารถปฏิบัติการได้ในทันทีหากสถานการณ์มีการพัฒนาไปสู่การใช้กำลังทหารนอกจากนี้ยังได้เน้นย้ำถึงความสำคัญของการติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดทั้งในมิติของข้อมูลข่าวสารรวมไปถึงด้านการต่างประเทศเพื่อให้เกิดความเข้าใจในบริบททั้งหมดอย่างรอบด้านอันจะนำไปสู่ความสามารถในการชี้แจงข้อเท็จจริงได้อย่างถูกต้องและรวดเร็วในกรณีที่ตรวจพบการบิดเบือนข้อมูลหรือข่าวสารทั้งที่เกิดขึ้นภายในประเทศและก็นานาชาติค่ะ